ค่ะแล้วก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมากินนมก่อนนะคะ
เยี่ยวยามแม่ไม่สบาย หรือว่าแกจะทำ
หนูนะบาชี
ก็ให้เขาทำสิคะ ทำไมต้องให้หญิงทำด้วย ดี ตอบได้ดี ต่อไปถ้าแกจะกลับมาเยี่ยมแม่ ก็หัดเงียบๆนี้บ้าง ถ้ามาแล้วพูดมากแบบนี้ก็ไม่ต้องมา ประตูอยู่ทางนู้น ออกไปได้แล้ว แม่คะ แม่ ต่อไปถ้าลูกจะมาอีกก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่
อร่อยมากค่ะทุกคน
เท้าขอยืมเงินคนอื่นไปวันไป
นี่นะจะให้ดูใบงานเด็กที่ทำไปนะคะทุกคน นี่ ดูเลยดูเลย อันต่อไปนะ
เดี๋ยวนี้จะเริ่มออกกำลังกายแล้วนะ
นี่ อันต่อไปก็อันนี้นะคะไม่สวยนะ อันต่อไป นี่นะ สวยนะอันนี้เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันสุดท้าย นี่ แค่นี้นะคะทุกคน เก็บใบงานไว้ให้เขา
เบิดมาเบิดเบิด เอาว่าแม่นมึงดูดนุ่ม กูเลยว่าจะมาเฮ็ดหวย มันจอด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 ขึ้นมาเป็นอันนี้หวยนี่เนาะ ไปตีแม่น้ำนี่
ไม่ได้เอาไปเทียม เอาไปไหวเบิร์ดกินมาเบิร์ด เอาอย่างไปกิน จะเลี้ยงให้เขาก่อนนะคะทุกคน ไม่ไหนว่าหมาเงื่อนเท่าตัวไหนสิตายก่อนกัน ไม่หน่อย
เดี๋ยวไปเทบักหมูปิ้งแน่นี่
ว่าเบิดปิง
เร็ว
วิ่ง
เดี๋ยวไปเทมันอยู่หน้าบ้านนี่แล้วนี่มันมาจอดกินอยู่นี่โซนมานี่
ทุกคนเลี้ยงโคตรนานเลยจ้าทุกคน เพราะใบงานเขาเยอะไง
กินกินกิน ป้าดู
กินนมต่อ
แม่กินเยอะขนาดนี้ด้วยเดี๋ยวเขาก็ด่าหรอก เขาไม่ด่า เขาให้เราชิมฟรีอยู่แล้ว ถ้าอร่อยอ่ะคุณจะได้ซื้อเยอะไง อ่ะ ลองกินดู อร่อยนะ อืมอร่อยจริงด้วยป้าเอามาอีกเอามาอีก